สำหรับโมดูลนี้มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้เข้าใจความสำคัญของการวางแผนและควบคุมการผลิตและการดำเนินงาน สอง เพื่อให้สามารถอธิบายความหมายและเข้าใจความสัมพันธ์ของการวางแผนการผลิตในระดับต่างๆ สาม เพื่อให้สามารถอธิบายความสัมพันธ์การวางแผนการผลิตในส่วนของแผนความต้องการและแผนกำลังการผลิต สี่ เพื่อให้เข้าใจหลักการการวางแผนการขายและการปฏิบัติการ การวางแผนการผลิตหลักและการวางแผนความต้องการวัสดุ ห้า เพื่อให้เข้าใจหลักการการวางแผนกำลังการผลิตในระดับต่างๆ หก เพื่อให้เข้าใจหลักการการดำเนินการผลิตและการควบคุมการผลิต เจ็ด เพื่อให้เข้าใจวัตถุประสงค์ของการบริหารสินค้าคงคลัง แปด เพื่อให้สามารถเข้าใจถึงต้นทุนของสินค้าคงคลัง เก้า เพื่อให้สามารถอธิบายและเข้าใจถึงระบบการควบคุมสินค้าคงคลังและระบบการตรวจนับจำนวนสินค้าคงคลัง สิบ เพื่อให้สามารถอธิบายและเข้าใจถึงวิธีการกำหนดปริมาณการเติมเต็มสินค้าคงคลังแบบต่างๆ สิบเอ็ด เพื่อให้สามารถอธิบายและเข้าใจถึงวิธีการเวลาในการเติมเต็มสินค้าคงคลังแบบต่างๆ และ สิบสอง เพื่อให้เข้าใจถึงปัจจัยต่างๆที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจกำหนดปริมาณวัสดุคงคลังเพื่อความปลอดภัย เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น โครงสร้างเนื้อหาในโมดูลนี้ประกอบด้วย หนึ่ง กรอบการวางแผนและควบคุมการผลิต สอง ลำดับขั้นตอนการวางแผนการผลิต สาม การวางแผนการขายและการปฏิบัติการ สี่ การวางแผนการผลิตรวม ห้า การวางแผนจัดตารางการผลิตหลัก หก การวางแผนความต้องการวัสดุ เจ็ด การวางแผนกำลังการผลิต แปด การควบคุมกิจกรรมการผลิต เก้า การวางแผนและการจัดการสินค้าคงคลัง สิบ การบริหารจัดการวัสดุคงคลังที่มีประสิทธิภาพ สิบเอ็ด การกำหนดรอบเวลาในการเติมเต็มวัสดุคงคลัง และ สิบสอง การกำหนดปริมาณในการเติมเต็มวัสดุคงคลัง ทราบหรือไม่ครับว่าการวางแผนการดำเนินงานร่วมกันและระบบการดำเนินงานมีความสำคัญอย่างไร ถ้าอยากทราบรายละเอียดแล้วไปศึกษากันเลยนะครับ ในหัวข้อแรกนี้จะกล่าวถึงกรอบการวางแผนและควบคุมการผลิตกันก่อนนะครับ การวางแผนและควบคุมการผลิตเริ่มต้นจากการวางแผนธุรกิจว่าองค์กรต้องการผลิตสินค้าหรือบริการใดบ้าง หลังจากนั้นจะต้องมีการวางแผนการผลิตในระดับของกลุ่มผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นการวางแผนระยะกลางล่วงหน้าไป หก เดือนถึง หนึ่ง ปี เพื่อดูว่าจะผลิตสินค้าแต่ละกลุ่มในแต่ละช่วงเวลามากน้อยเพียงใด เมื่อได้รับคำสั่งซื้อจริงจากลูกค้าเข้ามา ค่าพยากรณ์จะแม่นยำขึ้นแผนการผลิตในระดับกลุ่มผลิตภัณฑ์จะแตกออกมาเป็นการวางแผนการผลิตหลักสำหรับแต่ละผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นแผนการผลิตหลักดังกล่าวจะนำไปใช้ในการวางแผนความต้องการวัสดุและการจัดตารางการผลิตที่ละเอียดมากขึ้น โดยทั้งนี้ทั้งนั้นในการวางแผนแต่ละระดับจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลที่ได้จากการวางแผนความต้องการและการประมาณการขาย และต้องมีการบริหารจัดการกำลังการผลิตไปด้วย เพื่อให้แน่ใจว่ามีกำลังการผลิตเพียงพอภายในระบบการวางแผนและควบคุมการผลิตและวัสดุคงคลังแต่ละระดับของการวางแผนจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง คือส่วนของการวางแผนความต้องการ และการประมาณความต้องการที่เกิดขึ้นในอนาคต หรือ Demand Plan เพื่อจะนำมาใช้สำหรับการวางแผนในแต่ละระดับ ส่วนที่ สอง คือ การวางแผนด้านผลผลิต Priority Plan จะพิจารณาว่าเราควรจะผลิตอะไรจำนวนเท่าไหร่ และเมื่อไหร่ และส่วนที่ สาม คือ แผนกำลังการผลิต หรือ Capacity Plan เพื่อแผนด้านผลผลิตที่กำหนดขึ้น มีความเป็นไปได้ในด้านกำลังการผลิตหรือไม่